สวัสดีครับ ผมการนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนี่ครับ แผ่นเพลงของพี่ Koh Mr.SaxMan นะครับ แต่อัลบั้มนี้นะครับพี่ Koh ไม่ได้มาเป่า Saxophone นะครับพี่ Koh เป่า Clarinet ครับ ในอัลบั้มที่ชื่อว่า Koh The ClarinetMan Love at First Sight นะครับ รักแรกพบ ก็ก่อนแกะกล่องนะครับ ผมชอบดู detail ภายในแผ่นซีดีก่อนว่าเขาใช้ artist ใครบ้าง ใช้เครื่องดนตรีอะไรบ้าง ใช้วงแบบไหน แล้วก็ใครเป็นคนอัดนะครับ โอเค มาดูกันดีกว่า ก็พอเปิดมาหน้าแรกนะครับ ก็มี detail เล็กๆน้อยๆจากพี่ Koh นะครับ ก็พี่ Koh ใช้ขึ้นต้นว่า ใครจะเชื่อว่านี่คือรักแรกพบของผมนะครับ พี่ Koh เล่น Clarinet มาก่อน โอ้ เราก็ เปลี่ยนมาเล่น Saxophone นะครับ เกือบ 30 ปีนะที่ไม่ได้เล่น Clarinet แล้วก็กลับมาเล่นอีกครั้งนะครับ โอ้ น่าสนใจมากๆนะครับ จะเป็นยังไงเมื่อพี่ Koh เป่า Clarinet พี่ Koh ใช้เครื่องดนตรีของ Premiere Clarinet ในอัลบั้มนี้นะครับพี่ Koh ก็ทำมาทั้งหมด 7 เพลงนะครับ โอ้ มีจากอัลบั้ม The Sound of Siam เนี่ยนะครับ เพลง Lana Sonata แล้วก็เพลง The River of Love นะครับ ผมชอบเพลงนี้มากเลยนะ มีเพลงนี้ด้วยนะครับ Stranger on the Shore นะครับ ก็คือเป็นเพลง Pop Jazz ที่ เหมือนเป็น repertoire ของ Clarinet นะครับซึ่ง Clarinet แจ๊สต้องเล่นเพลงนี้นะ น่าสนใจทีเดียว โอเค ผมขอฟังเพลงที่ผมชอบก่อนละกันนั่นคือเพลง The River of Love นะครับ จากอัลบั้ม Sound of Siam ในเวอร์ชั่นของ Clarinet ก็จากเวอร์ชั่น ที่แล้วนะครับ พี่ Koh ใช้โซปราโนแซกในการโซโล่นะครับ เรามาฟังกันว่าพอมาเป็น Clarinet จะเป็นอย่างไรบ้างฮะ เหมือนพี่ Koh จะทำดนตรีใหม่นะครับ เป็นเสียง Clarinet ที่ละมุนมากเลยอ่ะ ผมชอบอะไรนี้นะ ฟังสบายนุ่มนวลมาก พอมาเป็นเวอร์ชันของ Clarinet นะครับ ก็ผมรู้สึกถึงความที่อบอุ่นมากขึ้น แล้วก็มีความ เป็นของพี่ Koh Mr.SaxMan ยังอยู่ อ๋อ มี arrange นี่ความเป็นเอเชียด้วย แต่ก็ยังรักษาความเป็นสากลด้วยนะครับ Sound Clarinet ของพี่โก้ฟังสบายจังเลยอ่ะ ไม่แหลม หลังจากที่ฟังมาได้ประมาณครึ่งเพลงนะครับ อย่างแรกที่ผมรู้สึกเลยคือปกติ sound concept ของ Clarinet ที่ผมเคยฟังมาสำหรับเพลงแจ๊สเพลงพ็อปพวกเนี้ย sound เขาจะออกแหลมๆไม่ก็ออกแหบไปเลยนะครับ แต่ของที่พี่โก้เป่าอ่ะ เป็น sound ของ Clarinet ที่มัน มีโทนมีเนื้อมีน้ำมีนวลนะครับ มีความอุ่นอยู่ เพราะว่าฟังดูเรียบร้อยมากขึ้น แต่ก็ยังมีความสมัยใหม่อยู่เนาะใครที่อยากฟังต่อนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้จากเว็บเพจ Saxsociety นะครับ ก็ทักเข้าไปในเพจได้เลยนะครับ ก็พี่ๆน้องๆเขาบริการดีมากเลยผมประทับใจสำหรับ Saxsociety มากนะครับ เป็นอัลบั้มที่ น่าสะสมเก็บอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า อันดับแรกเลยเป็นศิลปินคนไทยนะ คนไทยควรจะเก็บสะสมนะครับสำหรับผมนะครับก็คือเป็นการเปิด sound concept ใหม่ๆนะ ปกติจะเห็น ฝรั่งนะเป่า Clarinet ป๊อปแจ๊สบ้าง แต่นี้คนไทยนานๆทีจะได้เจอนะครับ เพราะฉะนั้นควรเก็บสะสมอัลบั้มของพี่โก้อันนี้มากๆเลยนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่โก้ด้วยนะครับ ที่ส่งแผ่นเพลงนี้ให้ฟัง ผมรักแผ่นเพลงนี้มากๆเลยครับ ก็แนะนำนะครับ ควรซื้อเก็บไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ